Here comes the music.
กราบที่ผมอยู่กับเจ๊ผมวันนี้เป็นเกม World of Tanks Blitz ผมอยู่กับรถถัง KV2 นะผมหรือ KV2 ที่ทุกคนอยากให้ผมเล่นกันอยู่นะผม ซึ่งผมไปอ่านคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ก็อยากมีคนหลายคนว่าเล่น KV2 ให้ผมดูหน่อยนะผม KV2 นะขอ KV2 หน่อยขอ KV2 นะผมก็โอเคผมมาเดี๋ยวซื้อให้แล้วก็เล่นให้ดูนะผมซึ่งผมก็ขายทางด้านของซูร้อยวายนะเพื่อจะซื้อไอ้เหี้ย KV2 มาเล่นนะผม เพราะมันแพงมากนะผมมัน900,000ละมันก็ไม่แพงมากหรอกแต่ผมไม่มีตังค์ไงตังค์ผมหมดตัวแล้วเพราะว่าจากผมไม่ได้เล่น World of Tanks ไง คือตังค์ผมก็ไม่มี <laughs> ผมขอโทษนะผมก็โอเคเลยขายสุดเลยว่าเดี๋ยวค่อยไปกู้มาใหม่เนาะเดี๋ยวค่อยกู้มาครับผมโอเคมาตอนนี้ก็มีโหมดมาใหม่ก็คือโหมดคืนชีพเนาะ ซึ่งก็เดี๋ยวจะเล่น KV2 คันนี้เนาะในโหมดคืนชีพ ของที่เอาไปก็ตามนี้เนาะนี่ตามนี้เลยนะ นี่เลยเนาะ นี่อะไรเนี่ย โอกาสเจาะเกราะไม่ต้อง เกราะเพิ่มเลือดโอเคตามนี้เนาะที่เอาไปก็ประมาณนี้เนาะ โอเคนะ ของก็ด้านล่างก็แต่ปัจจัยจุดแล้วก็ต่างก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็ skill พลรถถังเหรอ อัตราการหมุนป้อม เร่งเวลาการบรรจุได้สนน่าสนใจมากนะ โอ้มันยังต้องฝึกอีกอะเดี๋ยวค่อยมาหาเวลามาฝึกแล้วกัน นี่กันเนาะโอเคมาเริ่มกันเลย วันนี้อาจจะเล่นสักเกมหนึ่งเนาะเพราะว่า <laughs> มัน <laughs> จะพูดยังไงดีอะคือ ถ้าเกมสั้นก็คลิปสั้นก็ไปก็เอาสี่สองเกมก่อนแล้วก็เกมยาวก็เกมเดียวพอนะผม แล้วก็อาจจะมีเสียงเพลงเข้าแทรกๆแล้วก็ตอนนี้ก็เวลา บ่ายสองเนาะผมก็พูดง่ายๆก็ตื่นสายเนาะไม่ตื่นสายแม่งนอนสักโหมควบเนาะเขานอนควบเนาะ ก็คือตื่นบ่ายโมงเนาะตื่นตอนบ่ายเนาะก็นั่นแหละ <laughs> คือมาอัดคลิปตอนบ่ายสองเนาะ มาเข็มมา KV2 เนาะศัตรูมีอะไรน่าที่น่ากลัวถ้ากลัวไม่ใช่ชิวเนาะไอตัวนี้บีไอ้ที่คันบีนี่แหละไอ้นี่บีนี่แหละ โอเค ผมจะพยายามเล่น HE ให้บ่อยนะผมจะพยายามเล่น HE ให้บ่อยนะเอานี่ไปด้วย ดูใส่ใช่ไหมไม่เป็นไร หมู่นี้ต้องมันจริงๆมันต้องเล่น Panther นะผม แต่เดี๋ยว Panther ผมไม่ได้ซื้อไงเก็บทิ้งแม่งไม่ซื้อก็ได้ปะ <laughs> โอเค ระเบิดถึงครอบนะผม เป็นอมตะนะผมถ้าระเบิดนะทุกคนก็คงรู้แหละ แต่ละคัน ก็หนึ่ง ปืน KV2 โอ้โห เอ๊ะทำไมผมจำได้ว่าตอนชาวต่างชาติเล่นมันไม่เป็นอย่างนี้ ผมจะได้ว่าชาวต่างชาติเขาเล่นแบบเป็นแบบคลิปก็ถึงปืนเขามันก็ไม่ได้ ขนาดนี้นี่หว่าทำไมกูเล่นมันปืนมันดูยังวะ เงียบ ทีอุ้ย โอ้ยปืนมันของคือผมดูของชาวต่างชาติคือปืนเขาแม่นมากนะ ปืนแม่นมากพร้อมกับอะไรนะ โหลดเร็วด้วยโหลด18วิแต่ผมโหลด20วะ อุ้ยเชี่ย อาจจะเล่น KV2 โง่ๆหน่อยก็ขออภัยนะเนื่องจากผมไม่เล่นในคันนี้มันเป็นชาติเศษแล้วของ KV2 เนี่ย ผมจะพยายามเล่น HE บ่อยแล้วกัน แบงป้างอ้าววืดกูว่าแล้วสเด้ เรียบร้อยเนาะหมุนให้เพื่อนทีนึง ยิงวืดเป็น EA เนาะอุ๊ย เมื่อกี้ยิงไม่โดนเนาะปืน KV2 มันอย่างนี้เลยเว้ย ส่วนใหญ่ผมเล่น KV2 ผมก็ใช้ปืนยาวซะมากกว่าที่จะใช้ปืนสั้นเนาะ ปืนสั้นมันเน้นนานเน้นความสะใจเนาะมันไม่ได้เน้นแม่นอะไรมากเลยเน้นความสะใจกับ damage เนาะ คือผมเป็นคนที่เน้นหวังผลซะมากกว่าจะเน้น damage เนาะ โอ้ย อะไรวะนี่ KV2 คือผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้แล้วก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ฝึกเล่นเลยนะผม โอ้ย ไม่เร่งโอเคดีหน่อยละมีบรรจุซองแต่อุ้ยแต่มีไฟนรกมาด้วยเว้ยอยากได้ไฟนรกเลย เอาเถอะเอาเถอะไฟนรกเลยค่อยหาทีหลังได้อยู่ เอาจุดสองมาก่อนได้บรรจุเท่าไหร่วะ14วิ14วิ ไม่รู้ดิดีขึ้นอยู่ดีขึ้นเยอะอยู่หายไป6หายไป7วิเลยว่าดีขึ้นเยอะอยู่ โอ้แต่เป้าบานเหมือนเดิมไม่ใช่ KV2 เอ้ย ต้องเล็งแม่นๆนะต้องปราณีจริงๆไอ้เหี้ย KV2 ปืนมันไม่แม่นอ่ะ เชี่ยวดูตอนนั้นดิทุกคน พระเจ้าช่วยกวยตานี้นั่นมันดงอะไรเนี่ย KV2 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 อี ป้าไม่โดนบร โอ้ยเอ้า KV2 คันนี้เป็นไรเนี่ยมันนิ่งไปไหนนิ่งทำไมเพื่อนถอยดิ เอ้ย ถอยดิ โอ้ย ก็ ชิบหายแล้วปืนไม่เสียด้วย โอ้ยปืนกูก็ยิงไม่แม่นยิงก็ยิงปืนกูอีกโอ้ยแตกผม เฮ้ย ไม่อยากเล่น KV2 อ่ะเล่นไม่เป็นพวกตระกูลโซเวียตเล่นโคตรยากนะผม ผมไม่รู้นะเห็นหลายคนใน Discord เล่นโซเวียตกันเขาบอกว่า KV2 เล่นง่ายเล่นง่าย แต่ผมรู้สึกมันเล่นยากจังวะ หรือมันอยู่ที่เกมเลยวะ ไม่รู้ดิ โอ้ย กูก็อยู่แนวหลังนี่มึงก็จะยิงโดนกูดูยิงโดนกูอีกเนาะสายฟ้าเปรตนี่อ่ะเฮ้ยขอโทษใครสำคำหยาบนะผม ทรมานชิบหายเลย <laughs> โอ้ยทรมานชิบหายเลย มันแม่งจะไปต่างจากซูร้อยเลยเย้ซู152อ่ะเออ บังนี้เอง อุ้ย500โอ้ว้าว ว้าว เตอเตอเตอ ว้าวอย่างนี้เองเมื่อกี้เฮ้ย ต้องใช้ความประณีตใช่ไหมเนี่ย คือผมไม่อยากเล็งนานอ่ะเล็งนานมันเป็นเป้านิ่งอ่ะผม แต่มันจำเป็นจริงว่ะ มีไทยสอง หายไปแล้ว สวยงามทีมเกี่ยวกับต้องได้หมุนมันแล้วไง อีมันปลอมไปแล้ว เฮ้ย นั่นหนึ่งวันละ เฮ้ย เล่นยากกษัตริย์เลยอ่ะพอละเกียร์เดียวพอเลยไปกันไปเล่นต่อแล้วอ่ะทรมานนะ <laughs> ทรมานเลยล่ะ โอ้ย แล้วก็เมื่อวานนะผมเมื่อวานที่ผมไปลงคลิปมันเรื่องปกตินะเนื่องจาก ผมลงคลิปวันศุกร์ไปแล้วไอคลิปมีผมจริงผมเอาคลิปมีผมเอาคลิปมีลงวัน นั่นแหละวันเสาร์นะผมแต่ผมลืมไปว่าคือผมลืมวันนั่นแหละพูดง่ายๆลืมวันนะผมนึกว่าไปวันเสาร์ก็เลยลงไปเลยนะผมที่ไหนได้มันวันศุกร์อยู่เลยนะผม ขอโทษนะผมอู้เชี่ย โอ้ยปืนแรงสัสไทย2ไทย62หมุนแม่งเลย มันเร็วมากอะยิงไม่ทัน บวกกับปืน KV2 มันไม่แม่นด้วยไง ปืนโซเวียตอะเนาะ ช้ามากความเร็ว เรียบร้อยโดนชนไปเรียบร้อยนะผม ลน หาไทยสักอย่างหนึ่งเว้ย <laughs> เล่นยากด่า เล่นโคตรยากเลยแหละคือตรง เฮ้ย นี่ผมนี่แหละ <laughs> กูจับเนี่ยกูจับมากๆเลยคุณผู้ชม เป็นอะไรที่สุดยอดมากเรา <laughs> เฮ้ย เหนื่อยใจชิบหายเลย <laughs> โอเคผมสำหรับวันนี้ก็เอาพี่เดี๋ยวพาพัดหน้าหนุ่มยังไม่รู้จะเล่นคันไหนอีกหนุ่มเดี๋ยวได้ยินว่าโชคบอกว่า สัปดาห์หน้าหนุ่มจะมีรถถังจะไม่หรอกนี่เพราะว่าโหมด Gravity มาหนุ่มซึ่งโหมด Gravity มาปุ๊บผมจะได้ ซื้อได้กู้168มาหนุ่มแล้วก็ฟาร์มกันจาก168นะผมมันนะผม อาจจะได้กลับมาเล่น World of Tanks ได้อีกสักระยะหนึ่งหลังจากที่ Gravity กลับนะผม ผมได้ฟาร์มอีกสักระยะหนึ่งนะผมเดี๋ยวรอกันนะผม โอเคผม บายครับ